คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งเพื่อนรักเลย ไม่ได้เจอกันค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ก็เขาจะมาพูดคุย ที่ไซต์งานของผม
เออนะไม่เห็น
ใช่ใช่
วาสนามาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์คืนที่ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสิบ่ง่ายก็บ่
สวัสดีครับพี่สมจิต
อ๋อเขาเพื่อนกัน
แต่ก่อนผมดกนะนี่ร้านไปหมดแล้วเนี่ย คุณบอลเอาไปแดกหมดแล้ว
สวัสดีครับนะครับพบกันอีกเช่นเคยเนาะบ้านนี้ดี ชาแนลนะครับหรือว่าบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทเล็กๆเนาะที่ผมได้ได้สร้างขึ้นมานะฮะก็ทำไว้เพื่อลูกเพื่อหลานว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งไซต์งานนะครับไซต์งานนี้อยู่ที่ อำเภอหนองเสือนะฮะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ เป็นวันสุดท้ายของของทีมช่างนะครับมาเก็บงานต่างๆให้มันจบเนาะว่าพรุ่งนี้จะมีการมอบบ้าน เกิดขึ้นที่นี่นะครับก็ขมักเขม้นเนาะระหว่างที่ผมคุยเนี่ยผมก็จะให้ดูบรรยากาศ ในทีมช่างเนาะ ต่างๆว่างั้นเถอะกำลังทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็มีช่างไฟนะฮะช่างไฟเข้ามา ติดตั้งโคมไฟนะครับแล้วก็ช่างกระจกนะช่างกระจกก็เข้ามาติด ประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ ก็จะมีการมอบบ้านเนาะระหว่างที่ก่อนที่จะมอบบ้านเนี่ย ผมก็ต้อง ทำความสะอาดก่อนนะครับเอาบริษัทรับทำความสะอาดเข้ามาก่อนเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> อย่างหลายท่านที่รู้นะครับว่าผมเป็นคนไม่เรียนหนังสือนะฮะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ทำมาหลายๆคลิปที่ผมบอกนะครับแล้วก็วันเนี้ยผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งเพื่อนรักเลย ไม่ได้เจอกันค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วนะครับวันนี้ก็เขาจะมาพูดคุย ที่ไซต์งานของผมหรือว่ามาเยี่ยมไซต์งานมหาสนุกนะฮะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเดี๋ยวพอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยค่อยเฉลยแล้วกันว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ทีมงานผมทำงานก่อนแล้วกัน
เอ้า อ๋อนี่ไงบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างเอ้า เพื่อนหนึ่งไปไหนวะ อ้าว น้องน้องน้อง
คะ
พี่ถามอะไรหน่อยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะพี่
พอดีผมผมมามาหาเพื่อนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยครับ
อ๋อพี่หนึ่งเหรอคะ
อ๋อใช่พี่หนึ่งครับก็เป็นเพื่อนกันแต่สมัยเนี่ยใช่ครับไม่ได้เจอกันหลายปีมากเลย
อ๋อค่ะพี่เป็นเพื่อนพี่หนึ่งใช่ไหม อ๋อ
พอดีเห็นชื่อบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างพอดี
ค่ะ
จะทำบ้านจะมาปรึกษาเพื่อนด้วยเพราะไม่เจอกันหลายใช่ครับ
อ๋อ อ๋อมาหาพี่หนึ่งเนาะโอเคค่ะ
ไม่รู้แกอยู่ไหม
อยู่ค่ะพี่อยู่ค่ะค่ะ
อยู่ใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวพาพี่ไปหน่อยนะครับ
อ๋อได้ค่ะไปแล้วค่ะพี่ไปค่ะ
สร้างบ้าน ของเด็กสร้างบ้าน
พี่จิ๋วพี่บิลลี่คะ น้องคะ
ครับพี่
พี่จิ๋วกับพี่บิลลี่อยู่ไหมคะ
อ๋อพักผ่อนอยู่ในคฤหาสน์ครับ
อ๋อช่วยตามให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
พี่จิ๋วพี่บิลลี่มีคนมาหาครับ
อะไรอะ
มีคนมาหาพี่
ใครมาหาอะไรตอนนี้ดูโอ้ยให้หลับเต็มอิ่มได้ไหมเนี่ยโอ้ย
สวัสดีครับผม
ครับ
มาหาพี่หนึ่งครับ
มาหาพี่หนึ่ง
หนึ่งใครอะ
เสียหนึ่งครับผมเป็นเพื่อนหนึ่งครับ
พี่หนึ่ง
เพื่อนหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะเพื่อนพี่หนึ่ง
อ๋อ
ก็อยู่นู่นนะครับผม
ก็พาผมไปได้ไหมครับผมไม่ไปไม่ถูกครับเอ้ยไปไม่ถูกครับ
โอ้ ได้ครับ ไป ไปไม่ถึงนี่คนที่คนที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ก็ได้ยินว่ามึงบอกไปไม่ถึง
บอกว่าไปไม่ถึงไง
พาผมไปได้ไหมครับ
ไปได้เดี๋ยวผมกดเช็ดหน้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้มึงพากูมานอนที่ไหน
คฤหาสน์
ขนาดบ้านมึงเหรอโหเหงื่อแตกโชกเลย
ร้อนช่วยได้เดี๋ยวผมพาไปผมใส่เท้าก่อนแป๊บนึง
ไปค่ะพี่อะ
เอาไปเดี๋ยวพาไป
โอ้ย
ไปค่ะเดี๋ยวรอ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 
หลับก็ไม่เต็มอิ่ม คฤหาสน์กันเลย เหมือนเตาอบเลย
นอนกันได้ไงวะเนี่ย เออต้องเป็นหน้าหนาวโอเคอยู่
ไม่ใช่เราเล่นงานดึกนะ งานดึกมาประมาณไปดูปั๊บไป
ไปค่ะไปค่ะ
โอ้ย
ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
จักเชียวอย่างไปตอนไหนก็ได้ก็ขึ้นก็ได้
ไปค่ะ
ตามมา โอ้ย
พี่หนึ่งอยู่ด้านในค่ะ
ไปเต็มอิ่ม อยู่นี่แหละ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเอามาด้วยเออนะไม่เห็น ทีหลังเก็บเก็บให้เรียบร้อยนะช่างเชิงอะไรกันไม่รู้
อะไรเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บงานเพิ่มนะคะ
อ่านี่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 เสียหนึ่ง
อ่ะอ่ะอะไร
มีคนมาหา
ใครอะ
เออนะไม่รู้เหมือนกันนะ
นกแก้วโอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก ไปเจอกันนาน
เจอกันมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่สมบูรณ์
ตัวเล็ก
ร่ำรวย
ตัวเล็ก
เป็นนาเสี่ยวโอ้ยจะมาคุยเรื่องบ้าน
อ่ะนะครับ แขกรับเชิญผมวันนี้ก็นกแก้วกาฬสินธุ์นะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวขอต้อนรับนกแก้วเป็นทางการก่อน
ค่ะ
ขอต้อนรับนกแก้วกาฬสินธุ์
พี่นกแก้วกาฬสินธุ์
นะในไซต์งานมหาสนุกของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
บ้านนี้ดีชาแนลครับผ้
เย
สวัสดีครับ
ม อ่ะนกแก้ว
ครับ
ยังไงเนี่ย
อ่าเมื่อกี้เจออยู่ด้านหน้าค่ะพี่เขาเห็นเดิน
อ๋อ
มาถามหาว่าเออพี่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอืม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 
อ๋อที่ว่าเขาเขาเดินมาขอน้ำกินอะไรอย่างเงี้
บอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ไม่
ย
ไม่ใช่เขาเดินมาถามหาพี่หนึ่งอ่าบอกว่าอยากจะสร้างบ้านอะไรเนี่ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ย พี่บอกกับนกแก้วเนี่ยคือนัดกันว่าจะมาคุย รายละเอียดเละคล้ายๆว่านานๆเจอกันที
ค่ะ
ก็มานั่งคุยกัน อ่าพื้นฐานว่ากันเถอะ
อ๋อค่ะ
เนาะแต่คราวเนี้ย กี่ด่านกว่าจะมาถึงเนี่ย
ก็ประมาณสามสี่ด่านอ่ะ
สามสี่ด่านไหมด่านสุดท้ายด่านหมาหรือเปล่าเจอไหม
ใช่ ด่านคฤหาสน์
เจอก็
คฤหัสถ์
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยตกลงพวกเราจะยืนคุยกันอย่างนี้เหรอครับ
ฮะ ไม่เป็นไรอลิสเดี๋ยวเราหาที่นั่งคุยกันก่อนดีกว่า
ค่ะ อ๋อได้ได้ค่ะ
เนาะไป
ค่ะไปค่ะไปหาที่นั่งคุยกัน
ไปนกแก้วไปหาที่นั่งคุยกันก่อนปะ เป็นไงเพื่อน
ก็เรื่อยๆยังร้องอยู่
ยังร้องเพลงอยู่ไหม เฮ้ยลืมแนะนำไป นกแก้วกาฬสินธุ์เนี่ยเอ่อหลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะ
ค่ะ
เจ้าของผลงานเพลง
หมาบ่มีสิทธิ์
หมาบ่มีสิทธิ์เออ
ใช่ตอนนั้นดังมาก
วาสนามาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์คืนที่ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสิบ่ง่ายก็บ่
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นนักกีฬา
ค่ะ
ครับ
ทีมชาติ
ใช่เป็นนักฟุตบอล
นักฟุตบอลนักฟุตบอลเป็น
เออบอล
ใครนะ
<laughs> อะไร
อยากรู้อยากรู้
นี่ไง
เนี่ยนักฟุตบอล
เออ
ใช่
ใช่
เป็น แผนกอะไร
ผู้รักษาประตูไม่แน่
ผู้รักษาประตู
เดี๋ยวโอ้ยตำแหน่งอะไร
เออตำแหน่งอะไร
โอ้ย
ที่บ้านเรียกเรียกแผนก
ไม่ใช่เขาทำงาน
ผู้ผู้รักษาประตู
อ๋อ อ๋อ
ผู้รักษาประตู
ที่ว่ารับนะรับบอลฟุตบอล
ตำแหน่งอะไร
รับลูกลูกลูกฟุตบอลนะไม่ใช่รับลูก
อ๋อรับลูกฟุตบอล
ลูกฟุตบอล
อ๋อถึงว่า
เออว่าไง
รับบ่อยไง
หัว
รับไว้
นี่ไงพอมาลูกบอลมาโมงไง
เออเออเออ
พอโมงปุ๊บแต่ก่อนผมดกนะนี่ล้านไปหมดแล้วเนี่ย
อ่า อ่านั่นแหละ
ฟุตบอลเอาไปแดกหมดแล้ว
ไม่ใช่เมื่อคืนดูบอลไง
อืม
หัวต่อไปครึ่งควบลูก
ไม่รู้จัก
อะไร
ไม่ได้ไปด้วยไม่รู้จักด้วย
อ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักครับ
เพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่ทำงานอะไรอยู่ไหนอะไรไงยังอยู่ในวงการไหม
ตอนนี้ก็ วงการก็อยู่ในค่ายเพลงของลายไทยเรคคอร์ด
ลายไทยลายไทยเรคคอร์ด
ใช่ครับก็คือออฟฟิศก็อยู่แถวจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ด ค่ายอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อค่ายละเอียด
ใช่ครับ
แถวบ้านนี่เลย
อะไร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 เด็กพัทยา
อ๋อนั่นแหละ
เด็กพัทยา อ่ะ
แล้วก็ยังทำงานออฟฟิศ
อ๋อ
ทำงานประจำอยู่
ที่ที่ไหนเอ่ย
ที่ในกรุงเทพนี่แหละครับครับผม
กรุงเทพอ๋อในกรุงเทพรับพนักงานอีกไหม
เขาก็รับเรื่อยๆครับก็เข้าออกเรื่อย
เดี๋ยวฝากไอ้สองคนนี้ไปหน่อยเขาเบื่อมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ๆเขาเขาจำกัดความสูง
อ๋อเหรอ
ฮะ
ใช่
อ๋อ
เขาจำกัดความสูง
อย่างนี้ก็
ใช่ครับ
ด้วย
อืม
อ้าว
ถ้าเกินเลยห้าสิบได้ทำงาน
อ้าว
อ๋อ
เกิดอะไรไอ้กูต่อตัวเข้าสองคนพอตัว
เออสองคนต่อได้ไหม
ได้โอ้ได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 ้
เจหนึ่งอยู่ไหมคะเจหนึ่ง
อ้าว
เจหนึ่งอยู่ไหมคะ
ใครอ่ะ
ใครอีกล่ะ
บอส
ไม่รู้
บอสจ๋า
ครับ
ลงทางเปล่าวะ
โอ้สวัสดีค่ะบอสพี่หวานสวัสดีค่ะ
อ๋อพี่หวานโอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ตายแล้ว
โอ้โห มาหางานทำค่ะบอสโอ้โห
มาหางานทำเหรอ
อีกแล้วเหรอ
อ่ะ
โอ้โหงานไม่มีละบอสเอ้ย
พี่หวานอย่างนี้เลยครับ
ตกงานมา
โอ้ยไม่มา
โอ้โห
มาทางนี้
มาไม่ไม่
ทางอะไรเลย
ไม่โทรบอกอ่ะ
จ้าไม่เป็นไรอะบอสโอ้โห
จะได้หาเก้าอี้ไว้ให้
รถติดบอส
รถติดเนาะ
รถติดมากเลยอะโอ้โห
อ่ะ นะครับ
เดี๋ยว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 อันนี้พี่หวาน
เออรถติดบอส
เดี๋ยว
โอ้ยง่ายมากเลยอ่ะเอ
อ่ะนะครับเดี๋ยวต้อนรับพี่หวานเนาะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฉายาพี่หวานอ่าส้มบักเซียนไหม
ค่ะหวานหวานส้มบกเซียน
ค่ะส้มบักเซียน
อ่านะครับหวาน
ค่ะ
ค่ะ
หวานส้มบักเซียนสู่ มาอ่าสร้างงานมาสนุก
บ้านนี้ดีอ่า
เออ
นะครับบ้านนี้ Channel
ชาแนล
ใช่
ครับผ
ผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มอ่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวเขาจะจะถามพี่หวานอันนี้ไอ้กระเป๋าหมาก
จ้า เอากระเป๋าหมากค่ะแม่ฉันเขี่ยวหมากอยู่ค่ะ
เสียนหมากเสียนหมาก
อันมีหมากมีผู้มียาค่ะ
เออเออเออ
มีหลายอย่างค่ะ
ทำไมมึงเห็นมึงดูจากไหนถึง
เออ
ถึง
กระเป๋าหมากของ
เรียกว่ากระเป๋าหมาก
อ่ะเขาดูปากเขาแก่
แม่ไง
คิดว่าคิดว่าดูจากหน้าตา
แม่เคี้ยวหมากมาค่ะลูก
เออ
เห็นเขาเดินสั่นๆมา
อลิสมีอะไรจะถามพี่เขาไหม
ค่ะ ก็เอ่ออยากอยากถามพี่อะค่ะว่าอ่าอย่างอย่างที่เรารู้กันเนาะทราบกันว่ามาก่อนหน้านี้ค่ะผลงานเพลงหมาบ่อบอมีสิทธิ์
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมคะโด่งดังมากค่ะทุก
อืม
ครับ
คนโด่งดังมากแล้วก็อยากทราบว่าตอนเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวนิดนิดนิดนึง
อ่ะ ค่ะ
อลิสเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่
เจ้า
ค่ะเจ้าแม่
เอ็มวี
แม่
อ๋อ
วงการ
วีค่
เอ็ม
เพลง
อ๋อเจ้าแม่เอ็มวี
วีเอ็มวีเอ็มวีเอ็มวี
ะเจ้าแม่เอ็มวีค่ะ
ได้ได้เล่น music ไหม
เอ็มดีนางเอกนะคะนางเอก
ก็
ไม่ได้เล่น music ของนกแก้วไหม
ไม่ได้เล่นครับเพราะว่า
ไม่เล่นเนาะ
ไม่ไม่ได้เล่นค่ะ
เพลงเพลงนกแก้วจะมี
อ๋อ
เอ็ม วี เพลงเดียวคือเพลงหมาบ่มีสิทธิ์ส่วนเพลงหลายๆเพลง
อ๋อ
ก็จะมีเพลงส่งท้ายไปที่เจ็บเสียแฟนใน
อืม
Facebook
อืม
แล้วก็ความฝันของควายของควายเนี่ยมี
อืม
เอ็ม วี แต่ว่า เอ็ม วี จะจะถ่ายเหมือน คนที่เป็นคนภาคอีสานมาทำงานกรุงเทพแล้วเจอเจอวิกฤตที่กรุงเทพไป้โดนตกงานบ้างก็เลยกลับบ้าน
ค่ะ โอ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านดีกว่าอะไร
ชื่อ ชื่อเพลงอะไรนะ
ค่ะ
ความฝันของควาย
อย่ามองหน้ากู
อ๋อ
อ๋ออันนี้คน
ไม่เอาเอา
คนคน
ความฝันของ
งี้ดีกว่า จะ
ควาย
เดี๋ยวดิให้ให้อลิสถามต่อมีกี่เบรกเอาไว้อ่านี่
เอาถามต่อกัน
ค่ะอ่าตอนนี้มีมีผลงานเพลงให้แบบแฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้าง
ถามต่อครับ
ก็มีความฝันของควาย
ไหมคะ อ๋อ
ที่ที่ออกมาล่าสุดแล้วก็ที่เราคุยกับฟังโปรดิวเซอร์คุยกับค่ายก็คือว่าจะเอาเพลงหมาบ่มีสิทธิ์เนี่ยมาทำใหม่
ค่ะ
ค่ะอืมใช่ใช่
อ๋อค่ะ
ส่งท้ายไปที่เจ็ดเอามาทำเอาร้องใหม่
อ่
ทำดนตรีใหม่
อืม
าค่ะ
ใช่ดนตรีให้ มันกว่านี้
ใช่
อืม
หน่อยอ่า
ครับให้ให้มันส่งท้ายปีที่เจ็ดมันร้องคู่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ตอนนี้เราอยากเอามาร้องคนเดียวบ้าง
ค่ะ
เราทำใหม่
อืม
เคยฟังไหมเคยฟังไหม
อ๋อ เคยฟังค่ะเคยฟัง
ส่งท้ายปีที่เจ็บ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ที่เจ็บ
ที่เจ็บเจ็บ
ที่เจ็ด
ที่เจ็บ
ครับ
ที่เจ็ด
โอ้ยตอนนั้นแบบขนลุกเลยเนาะ
ใช่ครับ
ปวดขี้เหรอ
อ่ะต่อต่อต่อ
โอ้โห
อ่า
มันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่อกหัก
อ
ใช่ใช่
ใช่ครับโดนแบบว่า
ืมค่ะ
โดนโดนอกหักมา
เขาจีบกันรักกันอยู่ดีสุดท้ายก็ต้องเลิกจากกัน
ค่ะ
อ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ืม
ค่ะ
ในวันลอยกระทง
โอ้ยยิ่งเจ็บหนัก
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
เข้าไปใหญ่เลยเนาะ
เอากันนะได้กระทง
แหม
สักท่อนได้ไหมสักหน่อยหนึ่ง
ต่อต่อ
ค่ะ
สักท่อนหนึ่งเหรอ
อ่าใช่อ่าสักท่อนหนึ่งใช่ใช่ค่ะ
อ่ะลองลองดูลองดูลองดู
ทิป
เอาเธอใส่กระทง
ในกระทง
ส่งท้ายปีเก่า
อืม
ลอยความปวดร้าวตอนฮับ ปีใหม่
อืม
จากน้ำสงกรานต์ล้างน้ำตา ออกไป เข้าพรรษาใจ กรวดน้ำส่งท้ายปีที่ เจ็ด
โอ้
อ๋อเพราะเหมือนเดิม
ค่ะใช่
ลอยกระทงในวันสงกรานต์
ฮะ
ใช่ประมาณนั้นใช่
อะไรอีกเพลงนะหมามีสิทธิ์
มาบ่มีสิทธิ์
มาบ่มีสิทธิ์
สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึง
อ๋อสักนิดนึงได้ไหมคะแบบให้แฟนๆหายคิดถึง
เออ ใช
ใช่
อะค่ะ
่ใช่
วาสนา มาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์คืนที่ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสิบ่ง่ายก็บ่ เจ้าบ่แนมเบิ่งกันพ่อตา วาสนามาวัดมาวอ ลงจอดใสซ้ำสิได้ดมล้อยังบ่มีปัญญา เฮาเฮาฮอนฮอน บอกก็บ่ฟัง นี่ละหนอ ใจมา ปงเนเด้อ หัวใจเจ็บอยู่ใต้กุฏิหลวงตาฟังท่านเทศนาเอาธรรมาตา ใจ
โอ้
อันนี้รู้เลยเพลงอะไร
เพลงอะไร
เพลงอะไร
หมาเยี่ยวใส่ล้อรถแน่
ไม่ใช่หมา
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะไปฟัง
ไม่มีสิทธิ์
หมาบ่มีสิทธิ์หมาบ่มีสิทธิ์
กันต่อ ไปไปฟังกันต่อใน ยูทูป เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
เออนี่เราร้องเกือบจบเพลงแล้ว
โอ้มวนคักเด้อค่ะเพลงนี้มวนคัก
อันนี้หยอกหยอกไปหยอก
อันนี้แค่อันนี้
หลายร้อยวิวด้วยนี่
เพราะเหมือนเดิมเลย
อันนี้แค่ท่อนฮุกเฉย
หลายร้อยวิวเออ
แค่ โฮคอนโฮ
sample sample ไป
เสียงบ่มีตกเลยค่ะอู้เสียงมวนอีหลีบ่มีตกเลยอ่ะ
อ่า อ่ะรู้จักใช่ไหมเนี่ยพี่หวาน
รู้จักครับ
รู้จักค่ะโอ้โหแม่เกิดขนาดนี้แล้วอุ้ยจ้า
รู้จักใช่ไหมรู้จักเนาะ ใช่ไหมฮะ อ่ะ
อีกเพลงหนึ่งก็เพลงที่
มวนมวน
Facebook กำลังมาแรงในช่วงนั้นนะครับ
อ่า
อ้า
เพลงนี้
เสียแฟนใน
ว
Facebook
นี่นี่นี่
เอ
นี่เลยเข้าชีวิตของจิ๋วเลย
้
จริงป่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่เมียทิ้ง
ผ่าบะซักจานบะลางนั่งนาคุ้มจุกปุก
ยิ
หายใจออกออกเป็น
เรา
Facebook ตลอดเพราะสมัย่นั้นไม่มีมือถือ
นี
อ่า
ที่เล่น Facebook ได้ในมือถือ
อืม
ค่ะ
เล่นได้แค่ในคอมเท่านั้นครับ
ใช
อ่า
อ่า
่
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องถ้าใครเล่นมัวเล่น Facebook ในคอมเนี่ยถ้าเมียหรือแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เล่นแต่เฟซเนี่ยเตะปลั๊กไฟ
ใช่รุด
ดับ ก็เดินไม่ได้เลยได้แล้ว
อ่า
เออ
นั่นไง
คอมดับ
แมนพร้อมรับ
นั่นไง
ใช่ไหมฮะแต่มือถือไม่ได้กว้างยังเล่นได้เลย
อืม ถูกต้อง
อืม
สมัยนั้นนะ
โอ้ยสมัยนี้แพ็คลิงแพง
ฮะ
ไม่มีแล้ว
แพ็คลิงแพงสมัยนี้
โอ้
เออ
รุ่นลูกแม่แล้วรุ่นลูกแผ่นลิ้นเนี่ย
เอาเหรอ
และอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ช่วงน้ำท่วมนะปีนั่นแหละปีห้าสี่หรือสี่ห้า
อ่า ห้าสี่ห้าสี่
ปีห้าสี่
ห้า
ห้า
ค่ะ
สี่
สี่ห้าสี่
เป็นเพลงเกี่ยวให้กับกำลังใจน้องหมาน้องแมวที่โดนทอดทิ้งนะครับต้องไป
ค่ะใช่ใช่
อืม
ฟังในในในยูทูปมีนะ
ค่ะ
อืม
ครับชื่อเพลงว่าขอบคุณครับ
เนี่ย
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้โห
ครับ
ครับนะคะก็ไปลอง
ขอบคุณครับนะคะ
search ฟังดูนะคะ
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะติดตามฟัง
Search
เออ search
ดูอ่า <laughs> ติดตามฟังได้นะคะ
จะไปไกลที่เรา
เดี๋ยวนะ
ค่ะแล้วส่วนในเรื่องของกีฬาล่ะคะพี่ดานักฟุตบอลเนาะ
เพราะ พอพอหลังจากได้ หมดสัญญากับทาง บี อี ซี เทโรศาสนานะ
อืม
อืม
ก็พอดีคุณลวีโหลทองเจ้าของหนังสือพิมพ์สยามกีฬา รายวัน
ค่ะ
ก็มีสปอร์ตแมนสปอร์ตพูสตาร์ซ็อกเกอร์อะไรเงี้ยที่ที่ที่ในเครือ
อืมอืม อืม
เขาก็ชวนชวนผมมาทำงานที่
อ
ค่ะอ่
สยามกีฬา
ื
า
ม
ผมก็ได้มามา มาเป็นพนักงานส่งเอกสารก่อน
เอ
อืมอืม
ค่ะ
อ
เพราะตอนนั้นเราเรายังไม่จบปริญญาตรีเนาะ
ค่ะ
เราก็มาทำพนักงานส่งเอกสารพอทำไปทำไปทีนี้นายก็เลยให้เราไต่เต้าเป็นผู้ช่วยนัก
ค่ะโอ้
ค่ะ
ในหนังสือพิมพ์สยามดารา
ค่ะ
เป็นนักข่าวด้วย จากที่เป็นนักกีฬาเราเป็นนักข่าว
เออ
เป็น
ด้วย
โอ้เยี่ยมเลย
นักข่าวด้วยโอ้
ผมเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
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 ผมเคยเห็นรูปหนึ่ง เอ่อรูปที่เขาถ่าย
นักฟุตบอลเต็มตัว
ฟัน ฟันเหยินๆ
ใช่
เหมือนกับอะไรนะนักฟุตบอลของ
โรนัลโด
อะไรนะ
เออ
โรนัลโด
โรนัลโ
โรนัลโดเหรอ
โรนัลโด
โรนัลโดโรนัล
ด
บราซิล
เออ
โด
เออบราซิลบราซิลเออ
เย้
ค่ะ
หน้าเหมือนมาก
หน้าเหมือน
ฟันเหยิน
อันนี้ฟันเหยินนะ
เออ
โถไอ้ฟันสวย
อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เล่าต่อนะว่าเออจากนักกีฬาแล้วมาเป็นนักข่าว
อ่ามาเป็นนักข่าว
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
นักข่าวต่อเลย
ก็แหละเป็นนักข่าวได้สักประมาณสักสักพักหนึ่ง
อืม
ก็เลยมามารู้จักครูเพลงของ
อืม
ค่ะ
ในเครือแกรมมี่
อืม อ๋อ
ค่ะ
คือเป็นนักกีฬาเป็นนักข่าวก่อนก่อนที่จะเป็นนักร้อง
อ๋อ
ใช่ครับก็มาเป็นรู้จักครู
อ๋อ
อ๋อ
เพลงคนที่แต่งเพลงครูสลาคุณวุฒิอาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สิงห์เต้าสลาวุฒิตุ้มจิโลก้
โอ ใช่
อืม
จิเหล็กอะไรเงี้ยแต่มาเจออาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัย
ใช่อืม ค่ะ
อืม
ที่แต่งเพลงให้กับตั๊กแตนให้พลพล
โอ้โหมีแต่
อย่างเพลง
อืม
คนดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดังๆก็อย่างตั๊กแตนก็อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
ค่ะ
โอ้ใช่
อ่า
ค่ะ
ใช่
ค่ะพลพลก็คือยังยิ้มได้
โอ้โหสุดยอดเลยมีแต่เพลง
ยังยิ้มได้
และอีกเพลงหนึ่งที่ทำให้พี่แชมป์แชมป์แชมป์ลำเกิดก็คือ
เพราะ
ครับ
การุณาฟังให้จบ
ๆเ
อ๋
อ่า
ออใช่โอ้โห
อ
เขาแต่ง
ค่ะ
อาจารย์พยับ
มีแต่เพลงดัง
อาจารย์พยัต
เป็นคน
อืม
พยัตภูวิชัย
พยัต
ๆค่ะ
พยัตภูวิชัย
ค่ะ
ครับ
เก่ง
ค่ะ
เป็นผู้เขียนเพลง
มาก
ใช่ครับ
ผู้เขียนเพลง
เอ่อ
ทำดนตรีด้วยทำ
เป็น ค่ะ
อืมอืม
ทำร้องทำนองทุกอย่างทุกอย่างเลยครับ
อืม
ที่ว่าอยู่สุรินทร์หรืออะไรใช่ไหม
ใช่ครับที่อยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
อืมใช่
คืออย่างนี้เอ่อนกแก้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสพาพี่ไปเที่ยวด้วยบางครั้งพี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ไปรู้จักนี่แหละพวกครูสลาพวก
โอ้
อืม
โอ้
อ่า
เอ่อไผ่พงศธร
คุณ อ่าพระ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆคนเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เนาะพี่อะไรนะที่เราไปห้องอัดกันนี่ร้องอัดเขาด้วยในวันนั้นน่ะเกี่ยวกับช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
พี่พจน์สุวรรณพันธ์
พจน์สุวรรณพันธ์
อ๋อคุณสุพรรณโอ้โหร้องเพราะมาก
วันที่เขาอัดเพลงเกี่ยวกับ
อ่า
เพลงกับนายหลวง
ในหลวงในหลวงเสีย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
วันนั้นก็ก็ไปกับเขา
วันนั้นมันไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปได้ได้ได้ร้องกับเขาหรอกแต่พอเขาเห็นเรา
อืมอืม
พบเขาเอาให้เราไปร้องอีกท่อนหนึ่งเลย
ใช่
อืมอืม
ค่ะอ๋อ
โอ้โหดีเยี่ยมเยี่ยมเลย
ร้องแบบไม่ได้รู้เลยว่าจะได้ร้องไม่ร้อง
เออเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ใช่
ได้ร้องท่อนหนึ่งในตรงนั้นนะครับ
อ่า
นั่นแหละก็
ก็เลยเนี่ยเป็นแบบดีมากเลย
อย่างที่บอก
ร้องให้พ่อหลวงของเราเนาะ
ครับพี่อย่างที่บอกบางครั้งเราไม่รู้จักคนในวงการเพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
ผมเนี่ยก็พาได้ไปรู้จักหลายคน
อืม
ใช่
เนาะแล้วแล้วก็แยกย้ายกันเพราะว่าต่างคนต่างมี
ตามมีหน้าที่
หน้าที่เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ใช่
อะไรนะ
แต่เรียกได้ว่าพี่เขามากความสามารถจริงๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วจะพูดอะไรเนี่ยสะกิดจังเลยอยากจะคุยอะไร
อะไร
ขอไปเยี่ยวกันนะ
ได้ได้ได้ อ่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
<laughs> กินน้ำไปเยอะกินน้ำไปเยอะ
อ่ะพี่หวานมาไง
เออพี่หวานก็โอ้โหตอนนี้
มาแย่งซีนนกแก้วเลยนะเนี่ย
ตกตกงานเลยอะพี่หวาน
ไม่เป็นไร
ตกงาน
เดี๋ยวนี้ตกงานเลยก็ต้อง
อืม
เออเดินทางไกลมานี่แหละแบกข้าวแบกของมาหมากกูเตรียมยาพร้อมให้เรียบร้อยมานี่แหละ
อืม
เกือบ
เออเพื่อมา
<laughs>
เป็นลม
หางานทำเออโอ้โหรถติดมากๆเลยกว่าจะได้ลงขึ้นเขาลงห้วยมาอือหือกว่าจะถึงไซบอสเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ค่ะแต่พี่หวานก็ไม่ได้โทรมาบอก
อืม
ไม่บอก
ก่อน
ใช่
ก่อนไง
นะคะ
ค่ะ
ไม่บอกก่อนไงพี่
ไม่มาแบบนี้แหละเซอร์ไพรส์ดี
แต่เทปหน้าเนี่ยต้องมีพี่นะที่
ค่ะโอ
เดี๋ยว
ที่ไซน้อย
เคค่ะ ได้ได้
พี่พี่หวานรู้ได้ยังไงคะว่าอ่าเราอยู่ที่นี่
โอ้
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหตายแล้วเนี่ยบอสหนึ่งเขาดังจะตายเนี่ยโอ้
เห็น จากไหนเอ่ย อ๋อจากช่องทางไหนคะ
นี่ไง
เฟส
เฟซยูทูบนี่ไงโอ้โห
อ๋อยูทูบ
ดังจะตายเราก็ต้องมาตามที่บอสหนึ่งลงอะดิโอ้โห
โอ้จาก ค่ะ
อืมมาจากเฟซบุ๊ก
สร้างบ้านบ้านนี้ดีดีสว้ยมากๆเลยโอ้โห
โอ ค่ะ
บ้านนี้ดีดีดี
บ้านนี้ดีชาแนล
บ้านนี้ดีชาแนล
ดี
Channel
อ่
อ่า
ค่ะ
า
บ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด
ใช่
ใช่
สถาปนิกก่อตั้งจำกัด
อ่ะไหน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 ๆก็ไหนไหนพี่หวานมาแล้วก็ เอ่อผลงานของพี่หวานผมเคยดูเนาะ
ค่ะ
ส้มบักเซียน
ค่ะ
นะครับ
ก็เล่นเอ่อ
รถเล่นเป็นบักเซียน
เป็นเอ่อ
เทียน
<laughs> เป็นคุณแม่ของน้องเอ็มนะคะ
อ่าครับผม
ได้ได้ความไว้เอ่อ ได้ความกรุณาจากผู้ใหญ่นะคะพี่หม่ำจกมกนะคะ
อ่าครับผม
เอ่อเชิญไปเป็นคุณแม่ของน้องเอ็มก็ได้แสดงภาพยนตร์กับโตโน่บ้าง
อืม
ดาราตัวประกอบเยอะแยะแล้วค่ะแล้วก็นี่ก็เข้าไปเป็นดาราสมทบนะคะเป็นคุณแม่ค่ะ
อ๋อครับครับผม
ค่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะท่านผู้จัดรายการท่านผู้จัดละครเล่นได้ทุกบทค่ะบทแม่บทเมียหลวงบทเมียน้อยบทแม่เล้าเออบทนี้ถนัดมากเลย <laughs> อย่าลืมนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ที่ที่ที่มาเนี่ย
ะ
หนีผัวมาป่ะเนี่ย
โอ้ผัวไม่ไม่มีค่ะไม่มีผัวค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นตัวตน
เยอะนะเรา
<laughs> อ่ะเราก็พอปรับคอเนาะคุยกันมานะครับ
ครับ ใช่
สุดท้ายนะครับฝากด้วยนะครับ อยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ หลาย ๆ ท่านที่ดูเราอยู่
ใช่ค่ะ
เนาะเห็นการทำงานเห็นช่องผมแล้ว ช่องผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะเอ่อไซต์งานมหาสนุกนะครับ ก็จะมีเชิญเพื่อนๆ
ค่ะ
พี่ๆ ส่วนใหญ่ก็นี่เลยฮะนักร้องบ้างตลกบ้างดาราบ้างนะครับ
ค่ะ
หลาย ๆ เทปแล้วก็เปลี่ยนกันไปสับเปลี่ยนกันไปเนาะนะครับ
ค่ะ
หลาย ๆ ท่านที่อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเนาะมีมาตรฐาน
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ บริษัทบ้านนี้ดี สถาปนิกและก่อสร้างจำกัดเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ
ค่ะ
นะแล้วแก้วตอนนี้ฝากผลงานหน่อย
ก็ ก็เร็วๆนี้ก็กำลังคุยกับทางผู้บริหารของค่ายเพลงอยู่ว่าเขา
อืม
จะพร้อมมันไหนหรืออะไรยังไงแล้วส่วนตัวเราเราก็ทำงานออฟฟิศทำงานประจำด้วยค่อน
อืม
ค่ะ
ข้างจะ หาเวลาไปไปทำตรงนั้นค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยต้องรอทางผู้ใหญ่เขาเขาเขา confirm มาก่อน
อ่า
ค่ะ
ว่าต้องต้องมีแน่นอนนะครับต้องอดใจรอแป๊บนึงนะครับและฟังแน่นอนเพลงใหม่
อ่าอ่า อ่
ค่
เอ
า
ะ
อ
พี่หวานด้วย ไหนๆว่ามาแล้วอ่ะฝากหน่อยพี่
ค่ะ ก็
หรือเมื่อกี้ฝากไปแล้ว
ติดตามชมด้วยนะคะเยอะแยะเลยนะคะ
ฝากไปแล้วค่ะ
ฝากไปแล้วเนาะ
ฝากไปแล้ว
ที่บ้านบ้านนี้ดีนะคะห้าหกตอนนะคะ
อ่าเราฝากเราเราฝากช่อง
บ้านนี้ดีมีน้ำใจบ้านนี้มีแต่ของอร่อยบ้านนี้มีน้ำใจบ้านนี้มีแต่ของอร่อย
อ๋อ นะครับ ที่พี่หวานคุยเนี่ยหมายถึงละคร
ค่ะ
ละคร
สั้นที่ผม
เล่นละครสั้นที่เล่นอยู่ที่
สั้นค่ะ
ที่เราทำมาก่อนหน้านั้น
นี่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ก็มีพี่หวานก็มาร่วมแสดงด้วยเนาะ
หกตอนนะคะ
ค่ะ
นะครับ
ติดตามติดตามชมด้วยนะคะ
อืม
อ่า
สนุกมากเลยค่ะ
บ้านนี้ดีชาแนล
ส้มตำไก่ย่างอร่อยมาก
บิลลี่จิ๋วหายไปไหนมันเงียบจังเลยมัน
อ้าวลูกจ๋าโอ้ผัวจ๋าหรือเปล่า
นี่มาแล้วไง มาแล้ว
เออบิลลี่จิ๋ววันนี้บิลลี่จิ๋วไม่เอาค่าตัว
อ่า
เข้า
เรียกทำเฮียกูจะสนุกให้สุดท้าย
โอ้ยอย่าอย่าเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเอาเอาเอาอ่ะนะครับอ่ะนะครับสุดท้ายนี้
อ่า
ฝากช่องผมด้วยเนาะนะครับอย่าลืมกด subscribe เนาะแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราก็จะมีอย่างเงี้ยฮะมีแขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็นเทปหน้านี่พี่จะเอาช่างของพี่นี่แหละ
ค่ะ
ช่างพี่เนี่ยเป็นศิลปินมาก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เรายังไม่บอกว่าเขาเป็นใครนะครับเทปหน้าก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
ช่างของผมเนี่ยก็เป็นนักแสดงเหมือนกันนี่แหละเป็นศิลปินเป็นนักร้องอ่าเป็นนักร้องแต่ว่าเขาจะเป็นใคร
ค่ะ
ค่ะ
เทปหน้าค่อยว่ากัน
สวัสดีครับพี่สมจิต
อ๋อเขาเพื่อนกัน
เอาละ
เพื่อนสมจิต
เอ็ม
เหมือนมากเลยนะเหมือนมากเลย
อันนี้เพื่อนอันนี้ อันนี้เพื่อนสมจิตเพื่อนสมจิต
เออเหมือนมาก
อ่ะนะครับสำหรับเทปนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับบ้านนี้ดี
ใช่
โอ้
ลงทุน
ลงทุนนะดู
ลงทุนลงทุน
ค่าตัว
ล้มจริงล้มจริง
โอ้โห ค่าตัวเยอะเลยวันนี้ลมเจ็บมาก
สองสอง
มาคบเด็กสร้างบ้านอย่างพวกฉันไม่เล่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเราไม่เคยไหวหวั่นตื่นเช้าขึ้นมาต้องล้างหน้าก่อนไก่รีบไปไปไปรีบไปไซงานไม่เคยหมิ่นเงินน้อยไม่เคยคอยวาสนาเลิกงานเราก็มาตั้งวงสังสรรค์พวกพ้องน้องพี่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเมื่อใครมีทุกข์เราก็ช่วยเหลือกันพวกเราทุกคนมาจากหลายท้องที่มาอยู่บ้านนี้ดีมาร่วมกันสร้างบ้านเก็บงานส่งงานให้ทันลูกค้านี่คือสัญญาของเด็กสร้างบ้าน